ผมท่านผู้ชมครับกลับมากับ อี พี ที่ห้านะครับผมน่าจะ อี พี ที่ห้านะครับจำไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็อีกวันเดียวก็จะปิดตลาดแล้วนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนะครับเราก็เสริมไปตัวเดียวครับ ก็คืออ่าสจิอาขอไปครับเป็นโทนี่ครูสเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ มีทีมมาขอแต่ผมไม่ไปครับเราอยู่แค่ฤดูกาลเดียวนะมีเบนฟอร์ดมาไม่เอาดีกว่านะครับ ซึ่งมันก็มีดีลมาให้ผมอ่าไม่ใช่ไม่ใช่มีนักเตะที่จะขายไปเนี่ยมาให้ผมตกลงเยอะแต่ผมก็ไม่เอานะครับ เพราะว่า <coughs> เอาไว้เล่นดีกว่าครับ อ่ามีอะไรบ้าง มี new job มาก็ เรา กดรับไปก่อนครับ กดกดไปก่อนครับไป <coughs> รีบๆแข่งกันไปดีกว่าครับ เราจะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับวันที่สามนะฮะโอเค นี่ฮะ โอเค เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับผมไม่รู้จะแพ้ไหมฮะ <laughs> อาริซอนเจ็บนะครับลืมบอกไปเนาะแล้วก็จะมีโรเบอร์สัน ซึ่งโรเบอร์สันไม่ค่อยฟิตครับแล้วก็มีโมเมดซาร่านะครับ ผมเอา โชต้าลงหน้าเป้าดีกว่านะครับผม แล้วก็โทนี่โครสจะ เล่นกับโอเค งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วลุยกันเลยครับไป ทีมเขามีเบนฟอสเตอร์นะครับผม ไป ลุยกันเลยนะครับผม ซึ่งเราก็เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าแพ้ก็แต่เราไม่ได้ซีเรียสนะผมเพราะว่าเดี๋ยวเอาแมตช์อื่นก็ได้ แต่ก็ไม่ควรนะศักดิ์ศรีครับ มันอยู่ที่ศักดิ์ศรีครับคุณผู้ชมครับ เอาโอกาสตั้งเยอะยังไม่ยิงเลยฮะ คือถ้ายังไม่ยิงแบบนี้นะครับผม งั้นเดี๋ยวผมขอเป็นโมแล้วกันครับ โรนโดพักครับเหนื่อยมากเลยนายเนี่ย แล้วก็เป็นฟรีมิโน่ครับแล้วก็เฮนเดอร์สันลงมาแทนโครสครับ ตัวเยอะมาเอาโดนนำครับโอ้โหสองศูนย์เลยฮะ อือหือสถานการณ์โอ้โหสถานการณ์มาผมกลับมาแล้วฮะ เป็นยังไงครับผม โอ้โหทำได้ดีครับผมกลับมาชนะ สามสอง ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ผมมีข้อเสนอมาแนะนำครับ <laughs> ใครอยากให้ผมเล่นเกมเกี่ยวกับแบบแข่งรถอะไรแบบนี้ไหมครับแบบ พวกแข่งรถ speed drift แบบนี้ครับ speed drift หรือว่าอะไรแบบนี้ลองคอมเมนต์มานะครับผมซื้อมาแล้วครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมลองคอมเมนต์กันมาดูเผื่อผมจะอัดแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันเนาะโอเค ลองคอมเมนต์กันมานะครับ โอเคทำได้ ครับผมคอมเมนต์มาเลยครับคอมเมนต์มาเลยนะครับ แมตช์นี้ก็จะสักสองสามแมตช์เนาะ นี่จะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับเราเตะคู่เดียวเลยฮะ ทีมอื่นเขาแข่งกันหมดแล้วฮะ อ่า เดี๋ยวเรา training นิดนึงฮะนักเตะเหนื่อยนักเตะเหนื่อยนักเตะเหนื่อย โอเคนะ อาจจะไปเร็วสักนิดนะครับ แต่ผมก็พยายามรอผู้ชมด้วยนะฮะ อาริซอนกลับมาฟิตตัวจริงครับลุยเลย แล้วก็จะมีฟีมิโน่ด้วยนะครับ โอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วลุยกันเลยครับเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะให้ทาบีเกต้าลงด้วยนะครับเอาขอไปครับเป็นอเล็กอเล็กชาบาเลนครับ แล้วก็จะให้ อากุลิชมาด้วยแล้วก็ กุลิชมาครับแล้วก็วันนี้ โอ้โหโรเบิร์ตสันเจ็บมันก็เป็นโจโกเมสเหมือนเดิมแล้วกันนะครับโอเคถ้าไม่มีอะไรลุยกันเลยครับไป ยูลีกนี่ก็พยายามเก็บใช้ได้มากนะครับ โอกาสเราคือแบบจะเยอะเลยฮะ เอาไว้จะไม่ค่อยแม่นนะทีมเรานะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ โอกาสเยอะไม่ยิงแบบนี้ต้องโมซาร่าครับผม มาเน่ออกไปเลยแล้วก็เดโก้ชดอ่าเป็นฟาบินโญ่ดีกว่าครับ แล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับมาเล่นมิดฟิลด์ให้หน่อยนะครับช่วยกันเซตเกมครับ เป็นสิ่งสำคัญครับ ดูแล้วจะเสมอสำหรับแมตช์นี้นะฮะ ก็โอเคนะผมเสมอนะฮะ โดนยิงนาทีสุดท้ายครับ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราเอาคืนแมตช์หน้าครับ โอ้โหวดีแสบจริงนะครับเจ้าหนูคนนี้นะฮะไม่ใช่ คุณลุงคนนี้ ไม่ทราบว่าแมตช์ต่อไปเจออะไรนะครับ ตอนนี้ตารางคะแนนเราโดนนำอยู่สามแต้มนะครับผม ใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิด สี่ครับผมเนี่ยเดี๋ยวแมตช์นี้ เอฟ เอ ครับเราจะเจอกับ อ่าทีมอะไร ทีมนี้ผมไม่ค่อยรู้จักครับ อุ๊ยมีดิวส์หรือเปล่าครับไม่ใช่ นี่เป็นฟุตบอล อาร์เชอร์เปลีกนะครับผม ชมครับเราก็อาจจะปิดไปในแมตช์หน้านะผมนี่ครับผมที่จะเจอกับ ทีมจากลีกทูมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะ rotation นักเตะนะครับ การให้คาบักมีส่วนร่วมครับแล้วก็เป็น จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับดิเอโกโชตานะครับ ชากิลี่นะครับแล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับ ก็จะมีเอวีเอเลียดด้วยนะครับผมในการเล่นนะครับแมตช์นี้นะครับก็จะมีคุลิชนะครับแพ้ไม่เป็นไรผม เอฟ เอ นะครับว่างั้นเถอะ แล้วก็จะมีทอสกาซิมิคัสนะครับ ทอสกุสเทมิคุสนะครับผม แล้วก็เป็นวูดเบิร์นมาด้วยนะ เดี๋ยวจะได้ลงนะครับโอเค ชุดเล็กของผมครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับ แต่ถ้าแพ้นี่ก็อย่าว่ากัน เขาเรียกว่าอะไร มันเราไม่ได้เล่นเองเนาะผู้รักษาประตูเป็นเอลิสันเบเกอร์กับเซนเตอร์แบ็ก รามอสกับคาบักครับแบ็กซ้าย ทอสกาสมิคาร์แบ็กขวา อาโนครับ ตรงกลางมีเคอร์ติสโจน กุลิช แล้วก็อเล็กออเล็กชมเบเลนครับ สามกองหน้าโชต้า ชากิรี่ แล้วก็เป็นอาเอวีเอเลียตครับผม
ในระดับชั้นสูงขึ้นไป รวมทั้งการ
สถานการณ์ดูเสียวๆสลังครับ
การแนะนำอย่างจริงใจให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้ต้นทุนความรู้ให้สูงขึ้น
ไปเรื่อยๆครับ โอกาส
และก็ให้
โอกาสมีก็ยิงครับผม
สำเร็จในการดำเนินชีวิต และให้ดูแลตัวเองในช่วงการแพร่ระบาด
ก็จะมีเบนูสเบิร์นลงมา แล้วก็ฟิมิโน่ได้มิดฟิลด์ตัวรุกครับผม แล้วก็รวมถึงฟาบินโญ่ด้วยลงมาช่วยแหละครับ
ผลการประเมิน
คูลิช assist ไปแล้วด้วยนะครับแมตช์นี้นะครับ โอ้โดนยิงก่อนครับ
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ
โอ้โห โดนสองเลยฮะ
ของรายวิชามีแนวโน้มเพิ่มขึ้น
โอ้โห โอกาส สามสิบเก้า ครั้งตรงกรอบ สิบสาม ได้มา ห้า ลูกครับ โอ้โห เฮ้ยชม นี่สถิติใหม่เลยนะครับ ดูครับ โอกาสยิง สี่สิบ ครั้งผมตรงกรอบเนี่ย สิบสี่ ครั้ง โอ้ ยิงกันทิ้งมากครับ ผู้ชมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เดี๋ยวก็ อ่า น่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวดูก่อนฮะ
ในโรงเรียนการแสดงสิบแปดแห่ง
เอฟ เอ อาร์ เอฟ เอ ครับ จะเจอกับฟูลแลมครับแมตช์หน้า
ที่ราชได้ รวมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โอเคโอเคครับ
ทรงให้ความสำคัญกับการ
เดี๋ยวก็ น่าจะปิดคลิปแล้วนะครับผม โอเคเนาะ
ในการ
โอเคครับ เดี๋ยวพรีเมียร์ลีกแมตช์หน้าเนี่ยจะเจอกับ
ได้รับปิ่นโตพระราชทาน
ทางด้านแมนซิตี้ครับ โอเค เจอกันครับ วันนี้ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ